มา สวัสดีครับผมนายเคียวฮุยคุยเคียวโรเรคเบลเบยนซอยและกิวกุ้งไอเอชีชาวันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่มครับ แต่จะสุ่มไปทำไมในเมื่อเรามีนี่ก้อนโตเลยครับ เสียไปหลายพัน กล่องนี้คือ POP MART Spy Family Anya Daily Life จากทาง POP MART เป็นกล่องสุ่มที่เราไม่ต้องสุ่มครับเพราะซื้อมายกแผงครับ โดยในนี้ครับจะมี หก กล่องด้วยกัน ใครที่ชอบอาเนียและซื้อแบบเป็นกล่องสุ่ม ได้ตัวไหนก็ไม่ผิดหวังครับ เพราะว่าในกล่องนี้มีแต่อาเนียครับ ถามว่าเราซื้อมาทั้งเซ็ตยังต้องสุ่มอยู่ไหม ยังต้องสุ่มครับ เพราะว่ากล่องนี้มีตัว Secret ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นหน้าตายังไงแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า หก ตัวนี้จะหน้าตาเป็นแบบไหน โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องนี้กันเลยดูซิว่าเราจะได้ตัว Secret หรือเปล่า ไปชม มากันที่กล่องแรกครับผม ก่อนอื่นเขย่าก่อน เฮ้ยเสียงเหมือนมิร้องไห้ ได้อะไร ไม่ดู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 ปั๊บปั๊บปะรับปะดูบาไม่ดูไม่ดูปั๊บปั๊บปะรับปะฮ่าฮ่าฮ่าฮูวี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 ฮ่าโอเคแกะเลยครับสามสองหนึ่งปึ๊บ ได้อะไร เฮ้ย เฮ้ยเย้อาเนีย first sight ครับโอ้โหเป็นไงครั้งแรกครับที่เราได้พบกับอาเนียจะเป็นตอนนี้เลยครับนั่งเล่นตุ๊กตาคิเมร่าอยู่พ่อลอยเนี่ยไปรับเธอที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าครับโหงานดีมากรายละเอียด detail เนี่ยโหสวยงามมากครับคือไม่มีตำหนิอะไรเลยครับแล้วก็ลงสีละเอียดละออมากเลยอะในกล่องก็จะมีการ์ดด้วยนะครับผม โอ้มีฐานให้ด้วยว่ะ เออที่แกะง่ายด้วยนะ กล่องที่สองครับผมมาดูซิว่าเราจะลุ้น Secret ได้หรือไม่ ปึ๊บ ไม่ดูการ์ดนะไม่ดูการ์ดอ่าลองคลำดู ผมว่าเป็นตัวยืนแน่นอน มันก็ต้องตัวยืนตัวนั่งมีอยู่ตัวเดียว มา ไอ้ เฮ้ย Secret <laughs> เฮ้ยตัว secret เชี่ยทุกคน เชี่ย Oh my god ว้าวตอนคำตอนแรกอ่ะเราก็ดูซิว่ามันกางแขนหรือเปล่าหรือว่ามันมีแขนต่อยไปข้างหน้าหรือเปล่าปรากฏว่าแขนมันไม่มีอ่ะเหมือนอยู่นิ่งๆกับตัวซึ่งมันมีตัวเดียวที่แขนมันไม่ได้กางออกก็คือตัวร้องไห้เว้ยแต่มันกลายเป็นตัว secret อะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแชร์ออกไปว่าผมได้ secret ตื่นเต้นมากอะ น่ารักอ่ะ โอ้โห และใบของตัว Secret ครับไม่เหมือนตัวอื่นนะ เห็นไหม ต่างกันครับโอ้ถือว่าเป็นใบแบบพิเศษฮะด้านหลังก็ต่างกันเช่นกัน อ๋อตัวนี้ชื่อว่า Relax Smile ครับนี่ Relax แล้วน่าจะแบบโรคจิต Smile อาเนียมากกว่าในเมื่อมันเป็นตัวยืนครับมันก็จำเป็นจะต้องมีตัวล็อกฐานตั้งอันนี้มันจะมีที่ให้เสียบอยู่ โอเคครับไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วเอาเป็นว่าสำหรับนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมเดียวไม่มีใครห้ามกูเลยเอออยู่คนเดียวไม่มีใครห้าม กล่องต่อไปครับผมเดาว่าเป็น secret ตัวที่สองครับผมไม่ใช่ โอเคคลำกันดูซิว่าจะถูกไหมจากสภาพอย่างนี้ ถ้าเกิดผมจะบอกว่าตัวร้องไห้อีกรอบจะมีใครโกรธผมไหมครับ โอเคมาแกะ ยังไง เฮ้ยตัวร้องไห้จริงๆโอ้โห ชอบมากแบบน้องร้องไห้ดูน่าสงสารจริงๆอ่ะและนี่ครับตัวที่ผมอยากได้มากที่สุดออกมาแล้วครับกับอาเนียคลาย วิการ์ดน่ารักมากครับเป็นสีชมพูม่วงๆนี่อย่างนี้ครับ ด้านหลัง ฐานตั้งโอ้อันนี้ก็มีรูๆให้เสียบครับ ก็เป็นตัวยืนเนาะ ผมคำกล่องที่แล้วถูกครับ รอบนี้อาจจะคำถูกอีก ทุกคนจ้างผมไปช่วยคลำได้นะ กล่องที่สี่ครับผม มาครึ่งทางละ พยายามจะแกะให้สวยที่สุดก็ได้แค่นี้ โอเค มา ไปอย่างไว มาคลำกันเลย โอ้โห อันนี้ชัดมาก มีแขน ผมขอทายว่าเป็นอาเนียเอ็กซ์ไซส์ครับผม ปึ๊บ ใช่ไหม เออฮู้ใช่ด้วยอาเนียเอ็กซ์ไซส์น่ารักมาก เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากได้นะครับเธอกำลัง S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  ฝึกซ้อมกับคุณแม่ยออยู่เลยและคิ้วขมวดแบบจริงจังอยู่ จริงจังเกมมิ่งการ์ดจะเป็นแบบนี้ครับ สีเขียวอ่าสไตล์ Spy Family เลย เขียวอมฟ้าอย่างนี้ ฐานตั้ง ฐานตั้งมีรู แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ เฮ้ยกล่องที่ห้าครับผม อ่ะเรื่องนี้แกะดีอ่ะ แกะออกมาสวยมากนะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยยังไม่เห็น ยังไม่เห็น ยังไม่เห็น ไม่มีใครเห็นนะ โอเคครับอุ้ยทำไมตัวมันใหญ่แปลกๆ เอาเป็นว่าอาเนีย happy ละกัน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย อาเนีย happy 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 อาเนีย happy ถูกด้วย
みたいだな。
การ์ดครับผม แบบนี้ ด้านหลัง ขาตั้งแบบยืน จริงๆน่าจะมีตัวนั่งอีกสักตัวหนึ่งเนาะกล่องสุดท้ายหมายความว่าเราจะไม่ได้หนึ่งตัวครับ เพราะว่าเราได้ Secret มาแล้วตัวหนึ่ง ให้ทายครับว่าตัวที่ผมอยากได้คืออะไร ระหว่างอาเนียชุดนอนหรืออาเนียช็อค ติ๊กตอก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 ตูมอ่ะลองทายมามันตอบยากเหมือนกันนะ เพราะว่าอยากได้ทั้งสองตัวเลย แต่ถ้าอยากได้มากกว่ากันเนี่ยผมให้อาเนียชุดนอน เพราะว่ามันแปลกดีอ่ะ มันเป็นชุดที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆ ซึ่งชุดนอนเนี่ยมันมีน้องคิเมร่าด้วย เออ อยากได้ตรงนี้แหละ ขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ โอ้โห อันนี้ใหญ่ฮะ เฮ้ย ทุกคน ปกติมันใหญ่แบบนี้เหรอวะ เฮ้ยแต่ซองมันใหญ่มากเลยอะเทียบซองเก่า ดูดิ อันนี้เล็กกว่านะ เฮ้ย ซองตามขนาดตัวด้วยวะนึกว่าจะทำเท่ากันหมด เฮ้ยมันใหญ่แบบนี้มันต้องชุดนอนแล้วปะ ขอคำก่อน คงจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุด หนึ่งสองสาม ต้องสีเขียว ฮึบ เฮ้ย ชุดนอนโอ้ยเย้ เย้ เราปลุกอาเนียขึ้นมาจากขุมนรก บุตรแห่งซาตานคนละเรื่อง เฮ้ย มาแล้วอาเนียในชุดนอน โอ้โห ขอยังไงได้อย่างนั้น หรือว่าเรามีดวงกับกล่องสุ่มวะ มีดวงอะไรกูซื้อทั้งเซ็ต สังเกตไหมว่าน้องคิเมร่าหายไป เขามีให้นะครับผม นี่เดี๋ยวแกะมาใส่เพื่อให้มันสมบูรณ์ พร้อมฐานด้วย น้องคิเมร่าน่ารักทุกคนเลย จิ๋วมากอ่ะ จิ๋วแต่แจ๋ว เสียบเข้าไปในร่องมือเลย เรียบร้อยครับ อาเนียตอนงวงเงียมาพร้อมกับน้องคิเมร่านะฮะ
じじ地球食おはようます。
การ์ดของน้องนอน นี่เป็นแบบนี้นะครับ สีเขียว ซีปี้ ผมซื้อมาจากช็อป POP MART ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ตกกล่องละ สามร้อยแปดสิบ ซื้อทั้งเซ็ตมารวมกันเป็น สองพันสองร้อยแปดสิบ เปิดครบทุกกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์มากๆที่ได้ตัว Secret นะครับ ผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เลยนะ รู้สึกว่ามันยากมากๆเลย แล้วแบบมันได้ได้ยังไงวะ ผมยังอึ้งอยู่เลย มันมาขนาดนี้แล้วเนาะ ก็ต้องไปตามซื้ออีกตัวที่ขาดก็คืออาเนียช็อค มันให้ Secret ผมมาอย่างเงี้ยแล้วอ่ะ ต้องเข้าวงการแล้วไหมอ่ะ ไม่ หยุด หยุดเลย หยุด เอาแค่อาเนียพอ ผมจะไม่แตกลายไปอย่างอื่น จำคำผมไว้ ผมจะไม่แตกลายไปอันอื่น หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ใครอยากสมทบทุนก็ donate มาได้ ใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย